สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ บอลทีมชาติจบลงไปแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมกับสุดสัปดาห์นี้ เพราะพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ มี สอง เกมใหญ่ที่เป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์ หนึ่ง ลิเวอร์พูลบุกเยือนเบิร์นลี่ย์ แฟนหงแดงคงกำลังจับตาดูอเล็กซานเดอร์ อีซักอย่างใกล้ชิด ว่าเขาจะได้ประเดิมสนามนัดแรกให้กับลิเวอร์พูลเลยหรือไม่ อีซักมีสภาพร่างกายดีเกินคาดนะครับ เขาลงเล่นให้ทีมชาติสวีเดนไปกว่า ยี่สิบ นาทีในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาแล้ว เมื่อกลับมาถึงอังกฤษ เขาก็บินตรงกลับมาซ้อมกับลิเวอร์พูลทันทีเมื่อวันพุธ โดยมีโค้ชฟิตเนสอย่างรูเบนปีเตอร์ คอยดูแลอย่างใกล้ชิด แม้ช่วงแรกจะแยกซ้อมเดี่ยงเพราะความฟิตยังตามเพื่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะจังหวะกลับตัวและวิ่งสปีด แต่เขาก็สามารถสมทบกับเพื่อนร่วมทีมในการเล่นกับบอล ทั้งการตั้งวงเล่นลิงชิงบอล และซ้อมเกมรุกทำประตู ซึ่งอีซักทำได้ดีทีเดียว คาดว่าในเกมกับเบิร์นลี่ ถ้าให้ลงเล่นสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เขาน่าจะเอาตัวรอดได้สบายๆครับ แต่ก็มีข่าวที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับอีซักนะครับ ล่าสุดเขาเป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติสวีเดน ที่ถูกแฟนบอลในโลกออนไลน์โพสต์ขู่ฆ่า เนื่องจากแฟนบอลผิดหวังกับผลงานของทีมชาติในบอลโลกรอบคัดเลือก ตำรวจกำลังเร่งตามหาตัวผู้โพสต์อยู่ ซึ่งมีอยู่ประมาณ สิบ โพสต์ครับ สำหรับนักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นๆ ที่ไปเล่นทีมชาติ โดยเฉพาะในอเมริกาใต้ จะเริ่มกลับมาซ้อมในวันนี้ และยังไม่มีรายงานอาการบาดเจ็บนะครับ ทุกคนน่าจะสมบูรณ์ดี อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ถึงแม้จะยังไม่ฟิตเต็มร้อย แต่เขาก็ลงเล่น เก้าสิบ นาทีให้ทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมล่าสุด ซึ่งเป็นการเล่นเต็มเกมของแม็กกาตั้งแต่เดือนเมษายนเลยทีเดียว เดือนนี้ลิเวอร์พูลในคิวเตะที่หนักหน่วงมากครับ มีถึง หก นัดในรอบ สิบเจ็ด วัน วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน ไปเยือนเบิร์นลี่ย์ วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับแอตเลติโกมาดริดที่แอนฟิลด์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน ทำศึกดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตัน วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน เจอเซาท์แฮมป์ตันในคาราบาวคัพรอบ สาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ไปเยือนคริสตัลพาเลส และวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน เยือนกาลาตาสรายในแชมเปี้ยนส์ลีก มาเป็นชุดเลยนะครับ โค้ชคงต้องมีการ rotation นักเตะในหลายเกม มีข่าวดีสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดศูนย์ศึกษาการกีฬานานาชาติหรือ ซี ไอ เอส อี ได้วิเคราะห์ข้อมูลหลายด้าน ทั้งสถิติในสนาม และการซื้อนักเตะ และระบุว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงถึง ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ อันดับ สอง คืออาร์เซนอล สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยเชลซี สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แมนซิตี้ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สอง แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์แมนเชสเตอร์ซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมนี้ถือเป็นเกมวัดใจสำหรับอดีตแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริง ซิตี้เล่นในบ้านแต่มีปัญหาตัวเจ็บเพียบเลยครับ กองหน้าอย่างโอมามามุด ล่าสุดเจ็บขี่จากทีมชาติ ตั้งแต่ สี่ นาทีแรกที่เล่นให้อียิปต์ และต้องใช้ไม้ค้ำช่วยเดินหลังแข่ง ล่าสุดยืนยันแล้วว่ามามุดจะอดลงช่วยแมนซิตี้เจอแมนยูวันอาทิตย์นี้แน่นอน นอกจากนี้ยังมีจอห์นสโตนส์เจ็บนิ่มกล้ามเนื้อ อับดูโคเดียคูซอฟ เจ็บน่อง ริโกลูอิสน่าจะลงไม่ไหว ไรอันเชกกี้พักยาวถึงปลายเดือนตุลาคม และอิฟฟี่ออฟเฟนและยอสโกกวาดิโอที่สภาพยังไม่เต็มร้อยครับ แมนซิตี้แพ้มา สอง นัดติดต่อกันก่อนเบรกทีมชาติ ถ้าอาทิตย์นี้ปราบแมนยูไม่ได้ ความกดดันถาโถมเข้ามาแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามด้วยมาตรฐานของซิตี้ พวกเขามีตัวเลือกดีๆ มากมาย แม้ตัวเจ็บเยอะแต่ตัวอื่นยังพร้อมเสียบแทนได้ ที่สำคัญคือเออร์ลิงฮาแลนด์เพิ่งยิงคนเดียว ห้า ประตูให้ทีมชาตินอร์เวย์กำลังร้อนแรงสุดๆ เช่นเดียวกับเจเรมี่โดกู ที่ยิง สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ให้ทีมชาติเบลเยียม ปัญหาของแมนซิตี้เท่าที่เห็นคือบางช่วงเล่นช้าเกินไป ครองบอลนานเกินไป กว่าบอลจะไปถึงฮาแลนด์เขาก็โดนกองหลังประกบติดหมดแล้ว เกมนี้ซิตี้จะส่งจานุจารุมาผู้รักษาประตูมือหนึ่งในนัดแรกเลยครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คาดว่าจะใช้เซเนอร์ลัมเมนลงเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงเช่นเดียวกัน เพื่อดูว่าจะสร้างความมั่นใจในตำแหน่งนี้ให้กับปีศาจแดงได้หรือไม่ หลังจากการจากไปของอองโตนี่โอนาน่า มีรายงานว่าความขัดแย้งระหว่างโอนาน่ากับกุนซือรูเบนอโมริมทำให้บรรยากาศในทีมเสียหายอย่างหนักมาก โอนาน่าแทบไม่เห็นหัวอโมริมในช่วงท้ายๆ การปล่อยโอนาน่าออกไปทำให้อโมริมโล่งอก และคิดว่าสปิริตในทีมจะกลับมาดีเหมือนเดิม แมนยูมีกลุ่มผู้นำอยู่ หก คน คือบรูโน่ แฟร์นันเดส แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ดิโอโก ดาลอต ทอม ฮีตัน และนุไซอโมริมมั่นใจว่าทั้ง หก คนนี้จะช่วยกันปกครองทีม และพาทีมก้าวไปข้างหน้าได้ แมนยูอาจขาด สาม คนในเกมกับซิตี้ คือมาเทอุส คุนย่า เจ็บเอ็นเข่า ดิโอโก ดาลอต เจ็บกล้ามเนื้อ และเมสัน เมาส์ อาการบาดเจ็บไม่ระบุ แต่คาดว่าลงไม่ไหว อย่างไรก็ตามสถิติที่น่าสนใจคือ แมนยูไม่เคยแพ้ซิตี้ใน เก้าสิบ นาทีจากการพบกัน สี่ นัดในทุกรายการ ฤดูกาลที่แล้วในพรีเมียร์ลีก พวกเขาเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และบุกไปชนะซิตี้ได้ สองต่อหนึ่ง โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอื่นๆ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน อาร์เซนอลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นนัดแรกที่แอนช์ปอสเตโกกูคุมทีมเจ้าป่า บอร์นมัธพบไบรตัน คริสตัลพาเลสพบซันเดอร์แลนด์ เอเวอร์ตันพบแอสตันวิลล่า ฟูลแลมพบลีดส์ นิวคาสเซิลพบวูฟแฮมตัน เวสต์แฮมพบท็อตแนมฮอสเปอร์ เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ และปิดท้ายด้วยข่าวคราวของเดวิดคุก อดีตกรรมการพรีเมียร์ลีกที่เคยถูกปลดเพราะมีคลิปด่าลิเวอร์พูล ด่าเจอเก้นคล็อปป์ และใช้ยาเสพติด ตอนนี้ชีวิตเขายังคงกู่ไม่กลับ ล่าสุดคุกโดนตั้งข้อหาหนักสุดระดับ เอ คือมีคลิปเด็กที่ไม่เหมาะสมอยู่ในครอบครอง ซึ่งครอบคลุมทั้งการดาวน์โหลด บันทึกไฟล์ หรือแชร์ภาพเด็กที่ไม่เหมาะสม วันนี้เขาจะไปขึ้นศาลครับ ถ้าผิดจริงก็ไม่รู้จะไปยืนอยู่ตรงไหนแล้ว โอเคครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์